สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ สำหรับวันตรุษจีนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ เรามาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้าง ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามค่ะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มาดูพลังงานของทุกๆคนกันดีกว่าว่าพลังงานของทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะไพ่อยากจะบอกเรื่องราวข่าวดีอะไรให้กับคุณได้รู้นะคะ ในช่วง 2-3 วันนี้กำลังจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณค่ะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ 2-3 วันนี้จะเกิดข่าวดี ข่าวเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ Judgment ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏนะคะ คุณอาจจะได้ตัดสินใจกับบางอย่างในชีวิตกำลังได้รับรู้ความจริงบางอย่างกำลังที่ได้ตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะคะ การตัดสินใจ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เริ่มต้นสู่การเงินการงานที่มั่นคง แล้วก็อุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่มันก็จะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะ สู้หน่อย 10 ไม้เท้าเดวิล 1 เหรียญ สู้กับงาน สู้กับความเหนื่อย สู้กับความขี้เกียจนะคะ อะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะ ความขี้เกียจ ความเบื่อ สิ่งแวดล้อมต่างๆนานามากมายนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ดูอากาศอึมครึมนะคะ ฝนตกเมื่อคืน เพราะฉะนั้นอากาศก็เริ่มที่จะเปลี่ยนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีฝุ่นเข้ามาเช่นกัน อาจจะต้องป้องกันตัวเองไว้ เดวิล ปีศาจนะคะ ปีศาจมาละ ปีศาจสิ่งเสพติด ปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นอากาศอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปสู่สิ่งลบๆ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจ เหนื่อยกายนะคะ แถมเครียดโดยไม่รู้ตัวด้วย มีปัญหาเรื่องสุขภาพภายในด้วยก็ต้องระวังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการ offer ได้รับเงินได้รับอั่งเปาหรือเปล่านะคะ ใน 2-3 วันนี้นะ หรือว่าได้รับมาแล้วหรือเปล่านั่นเองนะคะ มีเกณฑ์มีการลงทุนการเติบโตในเรื่องของการงาน แต่ก็จะต้องลงทุนถ้าอยากมีเงินต้องลงทุนเรื่องของการเงินหน่อย ความรู้ในเรื่องของการเงินการเก็บออมการลงทุนบางอย่างที่เกิดขึ้น บางท่านมีเขาเรียกว่าการได้รับโอกาสดีๆ โอกาสที่จะได้ทำเงินทำงาน โอกาสที่จะมีอะไรสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือว่าอาจจะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ หรือว่ากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆ ถ้ารู้สึกมองหาโอกาสในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เรื่องของการเงิน หรือว่าการงานสิ่งใหม่ๆ ก็จะต้อง หาเวลาที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้แล้ว ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อกับอะไรเหลือเกินกับอะไรเดิมๆกับงานกับบางอย่างที่มันกวนใจ ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจที่จะเริ่มต้นหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆวิ่งเข้าหาโอกาสใหม่ๆสร้างสิ่งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่จะทำให้คุณได้เห็นช่องทาง ความโชคดีของตัวเองว่าคุณได้คว้าโอกาสนั้นเห็นช่องทางการทำเงินโอกาสบางอย่างที่เกิดขึ้น คุณอาจจะได้มีใครเข้ามาให้ไอเดียหรือว่า offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองหรือว่ามาให้ ไอเดียงานใหม่แนะนำอะไรใหม่ๆให้ก็ได้เช่นกันนะคะนี่คือ1เหรียญมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้ เห็นอะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วก็ได้จับต้องอะไรที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อในช่วงนี้หาความสุขให้กับตัวเรานะคะเช่นวันตรุษจีนแบบนี้ใช่ไหมคะอาจจะออกไปหาสีสันสีแดงๆ Devil ความสีแดงเกิดขึ้นเห็นไหมคะปีศาจสีแดงถ้าเรากำลังมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็คุณก็จะได้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือแน่นอนถ้าคุณมุ่งมั่นหาอะไรด้วยเขาเรียกว่า Devil ความเสพติดปีศาจในด้านนั้นๆหมกมุ่นสิ่งดี ลุยสิ่งดีลุยการเงินลุยอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งดีคุณก็มีเงินทองไหลมาเทมามีเงินใช้ไม่ขาดมือแน่นอนมีการเติบโตความอุดมสมบูรณ์ ที่เกิดขึ้นปลดหนี้ปลดสินได้แน่นอนแต่ ถ้าคุณกำลังคิดแต่เรื่องสิ่งที่ลบๆอย่างเดียววันนี้รู้สึกไปโดนไอ้หนูนกระทบมาหนูนนี่กระทบมาตัดสลัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ตัดสิ่งนั้นให้เร็วที่สุดเลยเพราะไม่ได้ช่วยให้เรารู้สึกมีพลังดีขึ้นไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตนะแต่มันเป็นแรงกระตุ้นบางอย่างเช่นกันต้องตัดสิ่งนั้นออกไปให้ได้ Judgment บางอย่างเก่าๆอาจจะกลับมาวนเวียนกลับมาหรือว่าความรู้สึกเก่าๆอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวล เครียดหรือว่าอาจจะต้องสลัดอะไรสักทีหนึ่งนะคะอะไรเก่าๆกลับมานั้นคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำอย่างไรกับสิ่งนั้นเอง ตัดสินใจให้ดีวางแผนให้ดีสองไม้เท้า ราชินีถ้วย วางแผนให้ดีกับอนาคตที่ดีกว่าณวันนี้ไพ่กำลังสื่อถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายเกิดขึ้นการได้รับโอกาสดีๆได้รับพลังใจ passion ของตัวเองไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่คุณก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆไม่ได้นี่คือโอกาสใหม่ๆจริงๆด้วยแรงบันดาลใจของคุณด้วยสัญชาตญาณในตัวตนของคุณอยากที่จะเดินทางอยากที่จะทำสิ่งนี้อยากที่จะเริ่มต้นสิ่งนี้อยากมีธุรกิจอยากมีการงานดีอยากมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยากมีการเติบโตอยากมีการเดินทางลงทุนการต่างประเทศหรือว่าการย้ายการเรียนต่อในต่างประเทศการโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการทำธุรกิจให้เติบโตมั่งคั่งแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นี่คือเรื่องของการเงินที่คุณ create ได้คุณสร้างเงินสร้างงานได้ด้วยตัวคุณเองเชื่อในพลังของตัวเองเชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณเอง Queen of Cups สัญชาตญาณความรู้สึกภายในใจของคุณ บางสิ่งบางอย่างในไอเดียของคุณ ในแรงบันดาลใจของคุณ ใน passion ของคุณ ในความสุขของคุณจะนำพาให้คุณได้เติบโตเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงิน มั่นคง มีเงินไหลเข้ามา ได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆ เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าอิ่มฟูกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอยู่ กำลังที่จะได้พบเจอคู่ชีวิต กำลังที่จะมีอะไรเข้ามากำลังที่จะมีคุณอาจจะรู้สึกสัญญาณบางอย่างในตัวเอง สัญญาณความฝัน สัญญาณความรู้สึกว่าฉันกำลังที่จะเหมือนจะได้รับอะไรบางอย่าง เหมือนจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง หรือความรู้สึกมันอบอวลในความสุขมากๆเลยในช่วงนี้นะคะ วางความเหนื่อยล้า วางปัญหานั้นลงไป 10 ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cups วางมันลงไป ภาระหน้าที่เรื่องราวที่กังวลใจ วางมันลงไป มีพลังงานที่ดี 8 ไม้เท้า คุณกำลังที่จะได้รับข่าวดี ยังไม่ทันได้ตั้งตัว นี่คือเขาเรียกว่าการเติบโต การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินเกิดขึ้น ได้รับข่าวดี ได้รับความกระจ่าง ได้รับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับเมสเสจ ได้รับข้อความ ได้รับการพบเจอกับใคร ได้รับข่าวดีเรื่องของการงาน การเงิน ได้รับความสุข รู้สึกว่ามันมีพลังงานดีๆมากๆในช่วงนี้เลย มันมีแรงบันดาลใจ มันมีพลังงานบวกๆมากๆ มันมีการได้พบเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อไม่คาดฝันที่มันกำลังจะเกิดขึ้น และเป็นข่าวดีสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า8ไม้เท้าในการพุ่งทะยาน ในการเริ่มต้นการเติบโตสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนถ้าตอนนี้คุณตัดสินใจอะไรเก่าๆเดิมๆตัดจบทิ้งไป หามองโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองดีกว่า เพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าเงินที่จะเข้ามานั่นเอง 10 ไม้เท้าภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเราจะต้องมันท้ออ่ะมันเหนื่อยมันล้า เพราะว่ามันมีปีศาจภายในใจเราเองก็ได้ ปีศาจภายในใจก็คือความคิดคิดลบ ความรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจ อารมณ์แบบนี้ แต่ขอให้มองไปยังข้างหน้า หมายเลข1 หมายเลข2 Queen of Cups แล้วก็หมายเลข8 เมื่อคุณมองไปข้างหน้า1เหรียญ คุณจะเห็นโอกาสมากมายเลย คุณถือโลกอยู่ เป็นตัวตนของคุณอยู่ คุณมองไปข้างหน้ามันมีโอกาสเยอะแยะมากมายที่ให้คุณคว้าให้คุณทำ มีอะไรที่ต้องให้คุณเริ่มให้คุณสร้างอะไรที่ยังไม่เคยลอง ลอง แล้วก็เรียนรู้ มันจะมีหนทางต่อยอดไปได้ไกล เชื่อในพลัง Sixth Sense สัญชาตญาณในตัวตนของคุณเอง เพราะว่าเวลาที่มันเกิดขึ้น มันจะมีข่าวดี และมันมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วมันจะมีเรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นกับคุณด้วยในเร็วๆนี้ เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆเลยที่จะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่ความสุขนะคะ ความสุขสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย 8 ไม้เท้านะคะ เรื่องราวข่าวดีไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Queen of Wands นะคะ จงมีไฟมีพลังกับตัวคุณเอง Two of Cups ค่ะ 3 ถ้วย ด้านหลัง ช่วงนี้พลังงาน 3 ถ้วยมา Two of Cups ขึ้นมานะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินขึ้นมา อย่าเพิ่งท้อไปกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรู้สึกว่ายังไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะเวลาที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันช่างมีคุณค่าแล้วก็มีเกียรติในตัวเองเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม เมื่อเรามีการวางแผนอนาคตของเราแล้ว เมื่อเรารู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยอะไรแล้ว เราจงหาของขวัญให้กับตัวเองสิ เบาๆเล็กๆของขวัญอะไรก็ได้ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเราเอง อะไรไม่สำคัญเท่าการเป็นกำลังใจให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การเรียนรู้แล้วก็การลงทุนในความรู้ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะคุณเป็นคนที่สร้างเงิน สร้างเงินสร้างงาน สร้างอนาคต ความมั่งคั่ง การเติบโต การขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงาน การเติบโตในเรื่องของไอเดียใหม่ๆ สีสันใหม่ๆในชีวิต เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถมากๆเลย ราชินีไม้เท้าพุ่งออกมาขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เกิดจากแรงบันดาลใจพลังใจในตัวตนของคุณ ตอนนี้คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรก็ตาม และก็สิ่งนั้นเมื่อมันเกิดขึ้น มันจะพัฒนาความเก่งความฉลาดความสามารถ พัฒนา skill ต่างๆนานามากมาย และทำให้คุณพุ่งทะยานมากๆ กับสิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าจะเป็นงานก็รู้สึกว่ามัน flow นะ มันมีพลังนะ มันรู้สึกราบรื่นนะ แล้วมันมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันมีพลังใจแรงบันดาลใจในช่วงนี้เหลือเกิน งานมันก็เลยรู้สึกว่าออกมาดี ผลงานบางสิ่งอย่างมันออกมาดี หรือว่าการค้าขายก็รู้สึกว่าเริ่มที่จะเห็นกำไรหรือว่ามีการเติบโตเกิดขึ้นรอกอบโกยนะคะ รอกอบโกยเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจอะไรที่คุณทำนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่กำลังสื่อในเรื่องของแรงบันดาลใจในตัวเอง แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ เมื่อรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยอะไรก็ตาม จงออกไปหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการ ปลดปล่อยพลังงานสิ่งลบๆ สิ่งที่ท้อๆ ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมใหม่ ออกไปนั่งร้านกาแฟ ร้านนี้เปลี่ยนเป็นร้านนี้ ออกไปหาหนังสือใหม่อ่าน หนังสือเล่มใหม่หรืออะไรใหม่ๆที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวของคุณเอง หาความสมดุลในตัวตนคุณเอง หาความสมดุลเข้าสู่ความรู้สึกของความสงบความปลอดภัยในตัวตนของคุณเอง และคุณก็จะได้พบเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น การงานก็เกิดขึ้น การเงินก็เกิดขึ้น ความรักก็เกิดขึ้น พบเจอพบรักกับความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้ออกเดทกับใครบางคน คุณกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคน คุณกำลังได้เข้าสู่ งานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง บางท่านอาจจะมีงานปาร์ตี้งานรื่นเริงที่ได้ออกไปในช่วงนี้ ได้พบปะเพื่อนฝูง ได้มีความสุข ได้ออกเดทกับคนที่รู้ใจ ได้เคียงข้างเคียงคู่กับคนที่รู้ใจมานานแสนนาน หรือว่าได้รับข่าวดี หรือว่ารู้สึกมีสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ รู้สึกว่ามันอิ่มเอิบความรักมากๆในช่วงนี้ แสดงว่าคุณกำลัง connection Connect กับ อีกคนหนึ่งที่เป็นจิตวิญญาณของคุณกำลังเข้ามาหาคุณ เป็น soul connection หรือจะเป็น twin flame ก็ได้ เพราะความรู้สึกที่คุณรู้สึกอบอุ่น คุณรู้สึกอิ่มเอม คุณรู้สึกใจฟูฟูฟ่องมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันอารมณ์ดี มันมีความรู้สึกปลอดโปร่ง มีความรู้สึกเบาสบาย นั่นแหละเป็นสัญญาณจาก DY แล้วก็ สัญญาณจากความรักคู่รักของใครคนหนึ่งที่เป็นพลังงานรักแท้ของคุณ เป็นคู่แท้คู่ชีวิต เป็น partner เป็นหุ้นส่วน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณกำลังเข้ามาหาคุณ คุณกำลังดึงดูดเขา เพราะฉะนั้นเตรียมตกหลุมรักกับใครบางคน ได้อย่างแน่นอน คุณกำลังได้ เข้าสู่ adventure ใหม่ๆในชีวิตในเรื่องราวของความรัก เอาตัวเองออกไปสู่สิ่งใหม่ๆค่ะ ไปท่องเที่ยว ไปทำกิจกรรม ไปทำใหม่ๆ สิ่งที่คุณชอบ เอาตัวเองออกจาก comfort zone จากอะไรที่เดิมๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองน่าเบื่อหงอยเหงาอยู่ในห้องหรือว่าอะไรเดิมๆแบบนั้น จงสร้างสีสันใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่งตัวใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่มันทำไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้ มันอยู่ที่เรา สมมติว่าเราทำเป็นอยู่แล้ว ถักผม ทำผม แต่งหน้าอยู่แล้ว แล้วเรากำลัง ท้อกำลังเหนื่อยอะไรอยู่กำลังอยู่กับอะไรเดิมๆเราควรที่จะหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง เพราะนั่นมันคือ soul connection การดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานบวก คลื่นพลังงานบวกเข้ามาหาคุณ แรงดึงดูดอันมหาศาล การสั่นสะเทือนในเรื่องของการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มันจะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อ การพบเจอจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะพบเจอกัลยาณมิตรใหม่ โอกาสใหม่ๆ เรื่องของการเงิน ไอเดียใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน การเติบโต เงินที่เข้ามาในกระเป๋า หรือความรักคู่รักที่คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นบางท่านมีเกณฑ์บอกเลยค่ะว่าได้รับเงินในช่วงนี้ ได้รับงาน ได้รับการ offer บางอย่าง การเติบโต แล้วก็สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนมีความเหนื่อย มีความท้อนะ แต่คุณไม่ต้องกลัว สิ่งนั้นคุณก้าวข้ามผ่านสลัดมันทิ้งไปได้เลย ตัดจบสิ่งลบๆที่เข้ามา มันต้องมีคิดทุกคน แต่เราจะต้องสลัดสิ่งนั้นไปให้เร็วที่สุด และ ไอเดีย แรงบันดาลใจ ความสุขในตัวตนคุณจะไปไหนเสีย เพราะคุณกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่า บางท่านได้มีความโรแมนติกกับใครบางคนในเร็วๆนี้ค่ะ ความโรแมนติกในเรื่องของวันวาเลนไทน์ การได้พบเจอหรือว่าใครมาสารภาพรักกับคุณในวันวาเลนไทน์ หรือได้ออกเดทกับใครใหม่ๆในวันวาเลนไทน์ แล้วก็ เหมือนกับว่าเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าถูกใจ รู้สึกว่าผูกพันเหลือเกิน สัญญาณของคนที่ใช่ คู่ที่ใช่ ต้องรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน ต้องรู้สึกมีความสุข ต้องเป็นตัวของตัวเอง ต้องไม่เฟก แววตา เป็นประกาย มุ้งมิ้ง คุณจะสังเกตได้จากแววตาเขา ให้สังเกตแววตา รอยยิ้ม ใบหน้าของเขา ว่าส่งสะท้อนอะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณ และพลังงานของคู่รัก Partnership จะต้องเป็นเพื่อน เริ่มต้นสตาร์ทความสัมพันธ์เรียนรู้จักกันค่อยๆกันแบบเพื่อน ใครที่เข้ามาวนเวียนเป็นอะไรเก่าๆเดิมๆซ้ำๆคุณตัดจบได้เลย ที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจกับความรักสามเศร้าหรืออะไรต่างๆนานา เพราะนั่นคือสัญญาณที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ อยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือก เพราะฉะนั้น judgment ก็คืออะไรเก่าๆมันอาจจะวนเวียนอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วย 3ถ้วย 2ถ้วย ปิดท้ายสวยงามมากๆเลยกับพลังงานความรู้สึกความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า3ถ้วยมันเป็นการได้ออกงานได้ปาร์ตี้ได้ไปตรงนั้นตรงนี้กับเพื่อนฝูงหรือว่าพบปะกับใครใหม่ๆหรือว่าได้ออกเดทหรือว่าได้เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองหรือว่ากับเพื่อนฝูงหรือว่ากับใครบางคนที่คุณกำลังได้พบเจอ แล้วก็เป็น สิ่งดีๆ ความสนุกสนานรื่นเริงที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เตรียมเต้นรำนะคะ ความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางทีคุณอาจจะได้เจอใครบางคนอยู่ในงานฉลองนั้นก็ได้เช่นกัน หรือมีใครแนะนำใครบางคนให้คุณได้รู้จักเช่นกันนะคะ มันเป็น partner มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกของอะไรใหม่ๆกับ partner เพื่อนแบบนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันรวดเร็วมากเกินไป เราก็ต้องมีระยะทางแล้วก็ความห่างของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อะไรใหม่ๆมันก็จะรวดเร็วแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเป็น toxic เกิดขึ้นได้เช่นกัน ระวังคนไม่ดีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆ มีสมาธิสติกับตัวเราอยู่เสมอนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดู Oracle ค่ะสำหรับนี้ดีกว่านะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอ Oracle ค่ะ Career เรื่องของการงานนะคะ ใครโฟกัสการงาน โฟกัสการงาน ใครที่กำลังรอความรัก ความรักก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ Success ค่ะ การงาน การเงิน ความรัก Success ประสบความสำเร็จนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Love อีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดี บางท่านได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้เลยนะคะ 2-3 วันนี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้เห็นการเติบโตของตัวเองนะคะ รู้สึกว่าพลังงานรู้สึกมันเริ่มที่จะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดี Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership ค่ะ First การจีบการออกเดทสำคัญมากๆ มันทำให้เราได้เรียนรู้กับคนคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ มันคลิกกันไหม มันเข้ากันไหม Children ความรักของคุณนะคะ จะเริ่มต้นจากมันจะเป็นเอฟเฟกต์พลังงานของเด็กๆน่ารัก กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งนะคะ เด็กน้อยๆวัยใสๆเลย และเติบโตไปด้วยกัน มันคือการจีบกันเหมือนเด็กๆอะค่ะ บางทีบางครั้งความรักความสัมพันธ์ เราเวลาเราเจอใครแล้วเราก็เหมือนมีอารมณ์ความเป็นเด็กนะคะ นั่นคือหมายถึงว่าทำไมความรักถึงทำให้เราดูเด็กลงนะคะ เพราะมันมีความสุข มันมีความสุข มันเติมเต็ม มันน่ารักนั่นเองนะคะ ขอคำตอบของนางฟ้า ขอคำตอบค่ะ Yes ค่ะ ไม่มีคำตอบอะไรที่จะดีแบบนี้ได้แล้ว Say yes ค่ะ กับคำตอบที่คุณรอคอยอยู่ในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เมื่อไพ่กำลังสื่อไกด์ไลน์ที่ดี และพลังงานที่ดีมากๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี อะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นงานใหม่ สังคมใหม่ สิ่งใหม่ๆ อนาคตใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอยู่ที่เรากล้าที่จะก้าวเดินออกไปไหม กล้าที่จะทำไหม พอถ้าคุณทำแล้วคุณไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าคุณทำมันจะเห็นการต่อยอดการคิดไปต่อคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งคุณประสบความสำเร็จ ถึงแม้มันจะมีสิ่งลบๆ แม้มีความท้อมีความเหนื่อยมีความล้าเป็นทุกคน แต่สุดท้ายแล้วเราจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการไว้ นี่คือ yes ค่ะ ใช่ คุณจะ success ในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการนะคะ สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ นี่เป็นข่าวดีสุดๆของทุกๆคนจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนมีพลังงานที่ดีๆ มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ